ตอนนี้ กำลังปั้นไข่นะคะ ผสมเรียบร้อยแล้ว ปั้นบัดนี้ปั้น ปั้นกลมๆ ก็สิเอาไปทอด เบิ่งขั้นตอนการปั้นเบิ่งพิถีพิถันมากเลยเด้อ เฮ็ดกินเองได้อนี่ ก้อนกลมๆนะคะ เราทำแบบสะอาดสะอ้านใส่ถุงมือเด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นรสใดคือบ่ซิมเบิ่งเนี่ยเธอ ประมาณนี้
ไม่ได้ชิมสัก
กลมๆ
ชิมใส่น้ำตาลปึ๊บเลย
ปั้นก้อนใหญ่ก่อน
ปั้นย่าง แต่ว่ามันย่างไม่ได้ มันใส่แป้งแล้ว ใช่ ปั้นย่างมันใส่แค่น้ำตาล
กลมไหมคะ สวยบ่เบ้ย
เนี่ยลูกนี่นะงาม
ก้อนใหญ่โลดจังเดียวเร็วเนื้อมันเนียน
นี่ งาม
เป็นไหนจังเดียวเร็ว
ใส่ไอ้นั่น
แป้งมันละอ้วน มันละเอียด ของมันบ่ละเอียด
ใหญ่เกิน
สีขาวใสๆ นี่เห็นบ่ เราเปิดที่ไหน ไข่นกกระทาอย่างนี้
ไข่เต่า
ไข่นกกระทา เฮ็ดไงแล้วมันสิทันสุก นี่ค่ะ เอาพอดีพอดี เป็นก้อน น่ารัก เป็นยังไงก็กินเหมือนเดิม แป้งก็ละเอียด ตกมัน เป็นก้อนเลย ประมาณนี้ นิดหน่อย เสร็จแล้วจ้า งามบ่เนี่ย ในประมาณนี้ ถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปทอดเด้อบัดนี้ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนทอดนะคะ กำลังทอดนะคะ ขั้นตอนการทอด ไม่ต้องที่สองแล้วก็ได้หรอวะ ไม่สิติด
ต้องใส่ทีละนิดนะ อาจารย์บอกให้กดเลยไม่ต้องกลัวเละ กดได้อยู่ ติดกัน ติด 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 แป้งนี่มันจะไม่โกงหรอก ดู <laughs> มันจะไม่โกงง่ายเลย
หม้อสิตีลังกาอยู่ดิ
โอ้ย เอาชามมาให้เราลอง
เสร็จเรียบร้อย
มาเทไว้
ว้าว ไข่นกกระทา